สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tonzcreator ครับ วันนี้นะผมจะมาสอนวิธีการตัดต่อแยกร่างเท่ๆแบบนี้ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอในการทำคอนเทนต์นะครับ ในการทำ YouTube นะฮะ จากช่องของเรา Tonzcreator นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย ไฟล์แรกจะเป็นไฟล์ที่ตัวเรานะครับนั่งอ่านหนังสืออยู่ อาจจะเป็นนั่งกดมือถือก็ได้นั่งอ่านหนังสือก็ได้นะครับ ลอง create content ของเราดูนะครับ ไฟล์ที่สองจะเป็นไฟล์ที่เป็นตัวเราอีกหนึ่งคนนะครับ เดินเข้ามาดู ไฟล์ที่สามนะครับจะเป็นตัวผมโผล่มาจากด้านบนแบบนี้นะครับ เป็นอีกคนหนึ่งที่มาแอบดูหนังสือด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ผมพูดอย่างนี้นะ ตัวผมคนที่หนึ่งกำลังอ่านหนังสืออยู่ ผมต้องการให้ตัวผมคนที่สองเดินเข้ามาและแอบดูหนังสือนั่นเองนะครับ วิธีการทำง่ายนิดเดียวครับ คลิกที่ไฟล์วิดีโอของเรานะ ตัวที่สองนะครับ และกดคำว่าภาพซ้อนครับ เพื่อที่ตัวไฟล์วิดีโอของเราตัวนี้จะกลายเป็น overlay นั่นเองนะครับ เราก็จะลากมาแบบนี้เลยปึ๊บ ผมจะวางให้เท่ากับตัวที่หนึ่งก่อนนะครับ วางให้เท่ากันเลยนะครับ และผมจะใช้คำสั่งตัวนี้ฮะ คลิกที่ไฟล์ overlay ของเราที่เราทำมาเป็นภาพซ้อนเมื่อสักครู่นี้นะ คลิกเข้าไปครับ กดที่คำสั่งคำว่า mask ครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะ ใช้ mask ตัวที่ชื่อว่าแบ่งฉากนั่นเอง อ่า ผมก็ทำการหมุนแบบนี้เลย ปึ๊บ อ่า ผมจะวางประมาณนี้ละกัน อ่า ประมาณนี้นะครับ เราซ้อนไปสองตัวแล้วถูกต้องไหม ผมต้องการซ้อนตัวที่สามเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะ เขาก็จะลากตัวไฟล์ตัวที่สามเนี่ย มาด้านหน้าแบบนี้ อ่า แล้วคุณลองมาดูองค์ประกอบภาพดูว่าต้องการให้โผล่มาจังหวะไหนนะครับ สำหรับตัวที่สามที่ผมจะใช้นะ คลิกเข้าไปที่ไฟล์ overlay ตัวที่สามของเรานะครับ แล้วเลือกคำสั่ง mask เหมือนเดิม สำหรับรอบนี้นะครับ ผมจะไม่ใช้คำสั่งแบ่งฉากตัวนี้นะ จะไม่ใช้ตัวนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นตัวกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วกันนะครับ แล้วก็ลากขึ้นมาแบบนี้ ลองจัดองค์ประกอบดูนะครับ ให้ภาพมันเนียนที่สุด ผมอาจจะวางประมาณนี้แล้วกัน อ่า ทีนี้เรามานั่งเช็คไฟล์ครับ เดินมาเป็นแบบไหนบ้าง ปึ๊บ น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองดู ปึ๊บ นะครับอันนี้คือสามไฟล์ที่ผมซ้อนไปแล้วนะครับอ่า ทีนี้ทีนี้นะครับ ผมจะทำการส่งออกไปก่อนหนึ่งครั้งนะครับกดส่งออกไปเลย ทีนี้นะครับคุณก็เพิ่มไฟล์วิดีโอที่เราทำเมื่อสักครู่นี้เข้าไปเลยครับ อ่า ผมจะให้คุณจับสังเกตนะผมจะขยายเต็มจอแป๊บนึงนะครับอ่าผมจะให้เราจับสังเกตนิดนึงนะครับจังหวะแสงที่มันเปลี่ยนไปสังเกตนะจังหวะนี้ เห็นไหมครับจังหวะนี้เห็นไหมแสงที่พาดผ่านตรงนี้นะครับเป็นแบบนี้ ทีนี้พอมีกรอบที่สี่เข้ามาเอ้ยกรอบที่สามนะครับ พอจังหวะคนข้างบนโผล่ขึ้นมาปุ๊บอ่ะแสงมันสวิปเปลี่ยนแบบนี้มันทำให้ภาพของเราดูไม่เนียนตาถูกปะการที่เราเป็นคนตัดต่อที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ภาพมันเนียนที่สุดนั่นเองนะวิธีการทำง่ายนิดเดียวครับก็คือการตัดคัดครับ เมื่อเราตัดคัดจะทำให้ภาพดู smooth มากขึ้นและก็จับผิดได้น้อยลงนั่นเองนะครับ อ่าทีนี้เรา render มาเป็นไฟล์เดียวแล้วถูกต้องไหมผมต้องการตอนเริ่มนะครับให้ภาพมันเอ่อขยับแบบนี้แล้วกัน ขยายองค์ประกอบภาพนะครับด้านซ้าย ออกไปให้เหลือตรงนี้แบบนี้ อ่า ผมจะขยายภาพจากองค์ประกอบภาพของผมให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับที่ผมต้องการ ทีนี้ดูจังหวะครับ อ่าจังหวะคนที่หนึ่งเข้ามาคนที่สองเข้ามา ปึ๊กปึ๊กอ่าแล้วก็หันหนี เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าหน้าหลุดฉากไหมนะครับ อ่ะหน้านี้หลุดฉากนะผมไม่ค่อยโอเคนะครับผมก็จะขยับมาอีกปึ๊บแบบนี้ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะองค์ประกอบภาพผมจะจัดไว้ประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาดูจังหวะที่แสงสวิปเปลี่ยนถูกปะแสงมันเปลี่ยนมันทำให้ภาพดูไม่เนียนนะครับอ่าวิธีการทำก็คือ จังหวะคนนี้เห็นโผล่เข้ามาปุ๊บเนี่ยผมจะกดแบ่งฉากไปก่อน ปึ๊บจังหวะโผล่มาอย่างนี้ปุ๊บ กดแบ่งฉากอีกหนึ่งครั้งครับ ทีนี้ผมจะคัดลอกตัวที่ผมแบ่งออกมาเมื่อสักครู่นี้นะคัดลอกไปหนึ่งครั้งครับ ถามว่าเราคัดลอกเพื่ออะไรคัดลอกเพื่อ ตัวแรกนะมุมแรกที่เราต้องการจะโฟกัสคือคนทางขวามือเพราะฉะนั้นผมจะขยายภาพแบบนี้เลย และเป็นโฟกัสแบบนี้ภาพจะเป็นแบบนี้ ปึ๊บ และตัวนี้นะครับผมจะโฟกัสที่คนด้านบนนะฮะ ที่โผล่เข้ามา อ่าผมอาจจะเอาแค่นี้ ปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะครับ อ่า ทีนี้เรามาลองเช็คไฟล์ว่าจะเป็นแบบไหน คนที่หนึ่งเข้ามา คนที่สองโผล่เข้ามา อ่า เป็นไงบ้างครับ ทีนี้ภาพเราก็ดูเนียนขึ้นแล้วเนาะ หลังจากนั้นก็คือการที่เราใส่ sound effect ละ ให้มันดูสนุกมากขึ้น ให้มันตลกมากขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ที่ช่อง Tonzcreator ครับผม สวัสดีครับ